อ๋อพี่อันเงาะอ๋ออันนี้ของพี่แน่ๆเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ก็ไม่ใช่ของพี่เอก โอ้มันเยอะเยอะด้วยวะ นี่ไงของพี่เนี่ยพี่ก็ได้เป็นช่อเหมือนกันเนี่ย อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะสำหรับแหวน อ๋อ ขอบคุณนะคะ เอ้า เดี๋ยว ก่อนที่จะทำอะไรน้องกูจะลงเวทีเลยเนี่ยมานี่ก่อน ก็ยังไงก็ เป็นวิ โอ้โห แจกติปลอยเนื้อไปเลยอ่ะ ได้เงินคืนแล้ว เอามาอีกวะเอามาอีกปะเอามา โอ้ไม่ได้อ่ะ วันนี้ก็ เป็นเวทีแรกของน้องปายเองนะครับก็น้องปายก็คือน้องปายคนนี้เอง ให้มันพูดขอบคุณไปเองมันได้เงินเยอะไปแล้ว ไม่ใช่อันนี้ก็ฝากน้องด้วยนะครับเป็นเวทีแรกของน้องต้าเอง
ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้มันจับจูดมาได้ยังไง ตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
นิดหน่อยโอ้ พูดค่ะด้วย อันนี้ของปายมาแล้ว
เออขอบคุณค่ะ
โอ้นี่มันตามจริงก็คล้ายๆแบบนี้
เออขอบคุณค่ะขอบคุณ
อะ
กลัวน้องน้อยใจ
เออขอบคุณ
ได้เท่ากันเลย อ๋อ
ก็ไม่รู้สินะ
อันนี้ของใครนะ ของพี่มาแล้วพี่ก็มาแล้วเฉยๆอ่ะ <laughs> วันนี้ก็ยังไงก็ฝากน้องน้องสุดท้องของไปด้วยแล้วกันนะครับน้องต้านะยังไงก็วันนี้เป็นไงหัวความรู้สึกหน่อยสักนิดหน่อย
ก็
โอเคขอบคุณครับ ไม่ต้องพูดเยอะ ขายของเอาใจแล้วกูน้องขวัญเสีย โอ้ขวัญนึกขวัญมาเร็ว
ก็ ขอบคุณค่ะ
เอ้ยเมื่อกี้พี่หยอกเล่นแล้วไง
อ๋อ
อ่ะ พูดสัก2 3 4 5ประโยค
ก็ขอบคุณค่ะที่หมดแล้ว ประโยคเลยค่ะ
โอเค ครับขอบคุณสำหรับน้องต้าวันนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะทุกคน
น้องผมพูดน้อย
รักนะครับ รักนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
รักนะคะรักนะคะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยบอ
รักนะคะรักนะคะเอ้าคือเมื่อกี้คือกันหน่อย อีหยังอ่ะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องต้า
ให้น้องต้าขอบคุณใหม่สิเดี๋ยวน้องต้าขอบคุณใหม่เดี๋ยว
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มาในวันนี้ทั้งพี่ๆที่อยู่ตรงนี้แล้วก็พี่ๆที่ดูไลฟ์อยู่นะคะ เอามาสิ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ น้องต้าเขาทำไมขอบคุณข้าวะคุณลองพูดแบบน้องต้าสิขอบคุณข้าเหมือนน้องเขาสิ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ ทั้งหน้าไลฟ์แล้วก็ในไลฟ์สดด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ ฮะ
เอาให้มันชัดถ้อยชัดคำ
โอ้ยมันต้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะดิ ลองขอบคุณค่ะโชว์ดิ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาดีๆ เอาดีๆ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ย ว่าแล้ว ชีวิต